วันนี้จะพามาดูลาน จอดนอนที่จังหวัดอุตรดิตถ์ home stay บ้านสวนทรายงามนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่ง มีคนแนะนำให้ผมมานะครับผมก็ลองมาดูลักษณะบรรยากาศที่นี่ ถ้าเอาตัวธรรมชาติเลยนี่คือแบบสวยมากนะลำธารคือแบบ สุดยอดลำธารอ่ะเออคือมันยาวแล้วก็สวยแล้วก็น้ำตื้นกำลังดีเล่นน้ำได้แล้วก็ อยู่ท่ามกลางหุบเขานะลักษณะภูมิประเทศจะเป็นอย่างนั้น เอ่อ landscape หรือว่าวิวเนี่ยโอ้โหเกือบจะได้น่าจะได้เกือบเต็มสิบเลยนะอันเนี้ยเรื่องลานจอดรถเนี่ยมันมันก็จะเป็นลักษณะที่ เขาเปิดให้ ให้เราจอดได้ริมลำธารตลอดแนวซึ่งยาวมากซึ่งยาวมาก ซึ่งทุกทุกจุดเนี่ยลำธารก็จะสวยหมดด้วยนะ คือจุดดีของที่นี่คืออย่างนั้นมาก่อนจอดก่อนได้ที่ดีก่อนนะครับไม่ได้มีการบล็อกที่ล็อกอะไรอย่างนี้เออมันจะมีโซนที่น่ารักดีก็คือ ต้องก็ต้องข้ามสะพานไปแล้วก็เป็นเกาะกลางนะจะมีลำลำธารล้อมสองฟาก แต่แต่ตรงนั้นเนี่ยสำหรับเอ่อสายกางเต็นท์นะครับต้องชอบเลยเพราะว่ามันจะมีลำธารสองฝั่งเลยเหมือนเราอยู่เกาะนะ วันที่ผมมาตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นเงียบๆอะไรเงี้ยนะ โอ้โหเจอเจอเขาเรียกว่ากลุ่มคนที่รักธรรมชาติชอบกางเต็นท์เอ่อ enjoy คือมาเต็ม นี่ซึ่งซึ่งเจ้าของเขาบอกว่ายังไม่เต็มนะอันนี้คือถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแน่นกว่านี้ เพราะนั้นเอ่อถ้าใครมาที่นี่แล้วเอ่ออยากจะได้ความเงียบเอ่อไม่น่าจะใช่นะครับก็น่าจะมาแบบ enjoy กับ เอ่อแคมป์อื่นหรือว่าฟังเปิดเพลงอะไรได้ฟังไปอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องห้องน้ำมีให้บริการสำหรับผมคิดว่าน้อยไปนิดนึง สำหรับคนที่จะมาที่นี่เยอะขนาดนี้นะผมว่าห้องน้ำ อาจจะมีสองฝั่งหรือเปล่าแต่ฝั่งที่ผมอยู่เนี่ยมีแค่สี่ห้องซึ่งแต่ละห้องเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็น shower ด้วยเป็นส้วมด้วยรวมกันอยู่นะครับไม่มีน้ำอุ่นนะครับ การบริการมีอะไรไว้บริการบ้างเขาก็จะมีคาเฟ่เล็กๆไว้สำหรับตอนเช้าสั่งกาแฟทานแล้วก็จะมีเบอร์ติดต่อให้ร้านอาหาร ก็เป็นอาหารตามสั่งเขาก็จะมาส่งเรานะครับ อันนั้นก็สะดวกดีมีหมูกระทะมีอะไรก็สำหรับ มาแคมปิ้งอะไรก็สะดวกสบายนะครับ ราคาเขาคิดต่อหัวในการจอดรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งถือว่าไม่แพง ไม่แพงนะ ไม่แพงเลย สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ผมว่าถ้าใครชอบ ว่ายน้ำลำธาร หาอะไรมากินมาดื่มอะไรเงี้ยเนาะเอ่อที่อุตรดิตถ์อันนี้ เอ่อบ้านสวนทรายงามนะครับ ก็เป็นที่ที่เหมาะกับคุณนะครับ เอ่ออันนี้เป็นแบบสั้นรวบกระชับนะครับ ถ้าดูแบบยาวก็เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศอีกทีใน ต่อไปนี้ ไปครับ สวัสดีครับสำหรับทริปนี้นะครับ ผมจะพาไปจังหวัดอุตรดิตถ์ เอ่อเป็น home stay ที่เขาบอกว่ามันอยู่ ริมลำธารนะผมนี่ชอบลำธารนะเป็นไรไม่รู้ เป็น home stay ที่อยู่ริมลำธารชื่อว่า บ้านสวนทรายงาม อุตรดิตถ์นี่เป็นเมืองที่ยังไม่เคย คิดว่าจะมา แต่ว่าเออคราวนี้ก็ได้ลองมานะครับ ก็ไปดูว่าบ้านสวนทรายงาม home stay ที่มีริมลำธารจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปด้วยกันครับ เมื่อกี้เขาบอกมีป้ายแก่ง ทรายงามนะครับ อีกไม่ไกลละนะครับ เขาบอกให้ไปทางนี้เราก็ ไปใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ แก่งทรายงามอยู่ตรงนี้นี่เอง แก่งทรายงาม อันนี้เราไปดูว่าที่พักเราจะอยู่ตรงไหน ให้ดูบรรยากาศนะครับ บางทีเรามาเราก็เจออะไรอย่างนี้เหมือนกัน ไม่ได้มีที่ที่เราจะสงบได้ แบบที่เราหวังไว้เนาะ นี่แหละครับ อ่า พามาดู ลานกลางเต็นท์ สงสัยฮิตมากเนี่ยคนเยอะมากเลย กลางคืนผมว่าคืนนี้ผม จะได้นอนหรือเปล่า ลำธารสวยจริงแต่คนเยอะมากนะครับ ขอปีกวิเวกมาอยู่ทางนี้แล้วกัน จอดเลยครับจอด อ้าว แล้วผมก็ได้ที่จอดตรงนี้ ริมลำธาร ห่างไกลจากผู้คนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ประมาณ สามสี่ เมตร <laughs> คือคนเยอะมาก อุตรดิตถ์เป็นแนวนี้นะครับ ถ้าใครชอบปาไม่เชิงปาร์ตี้หรอก เขาก็บอกว่า สี่ทุ่มก็จะเงียบนะครับ เพียงแต่ว่าผมไม่ค่อยคุ้นชินกับการที่มีผู้คนเยอะขนาดนี้ ในการกางในในจุดจอดนอนแต่ละครั้งของผมนะ <laughs> อันนี้มันเยอะมากๆ <laughs> คนเยอะมากจริงๆ อุตรดิตถ์ครับ อ่า พามาดูบรรยากาศตอนเย็นของบ้านสวนทรายงามนะครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ อ่า อันนี้ภาพจากมุมสูงหน่อยนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศกว้างๆรวมๆ อาจจะได้นึกภาพออกนะครับ ว่าเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ครับ มีลำธารแล้วก็มี ให้กางเต็นท์ให้อะไรได้รอบๆนะครับ อย่างนี้ ค่อนข้างเป็นงานรื่นเริงนิดนึงนะครับ นี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์ไป ใครที่ชอบแนวนี้ก็มาได้เลยนะครับ เหมือน festival เนอะคนเยอะมากเลย นี่ขนาดเป็นวันปกตินะครับ วันปกติ เสียงเพลงก็แว่วมาจากตามเต็นท์ต่าง
ไปใส่เลยไปไปใส่เสื้อเลยไปไปไปใส่เสื้อหนาวพี่อาหนาวใส่เสื้อก่อนเนาะอยากแป้งก่อนเนาะ
ดูไปยาวๆเลยนะครับ อันนี้ ที่จริงลำธารเขาสวยมากเลยนะครับ โอเค คนก็คงชอบมากันนะเนาะ จะมีที่จอดรถฝั่งนี้ด้วยนะครับ จอดรถแล้วก็เอาเต็นท์ลง ก็มานั่งแคมปิ้งกันตรงนี้ เอ่อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้ข้างนอกก็เงียบหมดแล้วล่ะ ผมว่าที่นี่เขาก็โอเคนะ หมายถึงว่าพอสักสี่ทุ่มอะไรเงี้ยก็เริ่ม เริ่มเงียบจริงๆ หมายถึงว่าคนเขาก็ไม่ได้เปิดเพลงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ที่จริงผมก็เลยรู้สึกว่า เออ เวลาเรา เรา เรามาเที่ยวแบบนี้ก็คือเหมือนกับ บางทีเราคาดหวังว่าเราจะเจอความเงียบสงบหรืออะไรเงี้ย แต่ที่จริงสมมติเราไปเจอสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวัง เอ่อ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะ หมายถึงว่าที่จริงการเที่ยวของ ของ ผมก็เห็นชีวิตคนที่เขามาแคมปิ้งแบบ แบบนี้แล้วผมก็ เออ พอตอนเย็นๆผมก็เดินไปดูเงี้ย ก็แบบ ก็ดีนะ มันก็เป็นแบบ Family ที่แบบว่าหรือคนที่เข้ามา enjoy กับธรรมชาติในอีกรูปแบบหนึ่งนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่รูปแบบของเราแค่นั้นเอง เอ่อ ซึ่งผม ก็ได้ ได้เรียนรู้กับตัวเองว่าแบบ เออ ที่จริงเวลาเราเจอ เอ่อ สถานการณ์อะไรแบบนี้ ก็ เราก็ เราก็ดูไปแล้วก็ enjoy ไปกับมันก็ได้นะ เพราะว่าในรถ ในรถของเราอันเนี้ยก็คือว่า มันก็เป็น safe zone ของเรานะ หมายถึงว่าถ้าข้างนอกเขายังไง เราก็เข้ามาอยู่ในรถ เราก็โอเคของเรา เราก็เปิดเพลงฟัง เราก็หาอะไรดื่มอะไรของเราไปในรถเนี้ยนะ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพาไปดู รอบๆแล้วกันนะครับ ว่าโอเค จุด จอดเขาเป็นยังไง ลานกางเต็นท์หรือว่าอะไรต่างๆ บรรยากาศอะไรของเขาเป็นยังไง มีร้านกาแฟไหม มีร้านอาหารไหม อะไรเงี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ พาไปดูนะครับ ที่ นี่ <laughs> เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ อ่า Good morning ครับ เช้าแล้ว ดูบรรยากาศยามเช้าของที่นี่นะครับ อ่า ลำธารน่าลงจริงๆเลย ว้าว ด้านนี้สวยนะครับ ด้านที่ผมจอดนี่แบบ ก็จะมาทางปลายสุดของลานแล้ว ก็จะเงียบหน่อยนะครับ ก็เป็นแบบนี้ อ่า เดี๋ยวผมแพนไปให้ดูอีกฝั่งหนึ่งตามลำน้ำไปนะครับ นี่ ฝั่งนู้น เป็นแบบนี้ แต่คนก็คงมักจะชอบไปอยู่ตรงนู้นกัน เจ็ดโมงเช้าเริ่มมีเสียงเพลงให้ฟังแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆนะครับ ว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ลานกางเต็นท์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปครับ โอเค ไล่ไปจากลาน ถ้าลงมาอยู่ทางขวานะครับ ก็จะเป็นลานที่ ค่อนข้าง เอ่อ เนาะ คนน้อยหน่อยนะ แต่ผมว่าวันหยุดน่าจะเยอะเต็มอะ เมื่อคืนเราก็ ผมก็จอดตรง ตรง ตรงนู้นเนาะ โอเค ก็ไล่มาก็เป็นจอดไปได้ริมน้ำไปเรื่อยๆครับ อ่า ตรงนี้เขามีแบบ สะพานเนาะ สะพานข้ามไปดู อ๋อ เป็นโซนสำหรับกางเต็นท์โดยเฉพาะ เพราะว่ารถข้ามไม่ได้นะครับตรงนี้ อา ไปดูนิดนึงเขาตื่นกันแล้วยัง ก็สุดยอดแล้วนี่ โอ้โหบรรลำธารพูดถึงลำธารนี่สวยมากเลยนะ มีที่ให้กางเต็นท์แบบ เออ บนน้ำเลยนะ อ่าไปดูฝั่งฝั่งนี้จะเป็นของ คนที่ชอบเต็นท์นะครับนะโอ้โหแต่มันเจ๋งนะมันมีลำธารสองฝั่งเลยนะเนี่ย เหมือนอยู่บนเกาะอะครับอันนี้ อืมลำธารนี้ก็สวยพูดถึงกางเต็นท์แล้ว เทควิวด้านนี้ก็ดีนะก็ส่วนตัวดี อันนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์นะครับที่เรียกว่าอยู่บนเกาะแล้วกันเออเพราะว่า ลำน้ำมันจะอยู่สองฝั่งนะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าฝั่งตรงข้ามมันก็จะเป็นลาน เนี่ยครับเป็นลาน ริมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ไกลๆเลย อ้าวเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันหน่อยนะครับ ว่า เป็นยังไง กับคนที่เยอะขนาดนี้ เรามีห้องน้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้อง สี่ห้องนะครับจะเป็นห้องที่ ใช้ได้ทั้งสองอย่างก็คือว่า เป็นส้วมด้วยเป็น shower ด้วยนะครับทั้งสี่ห้อง อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะมีแบบนี้เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็มีจุดล้างจานให้นะครับ ประมาณนี้ครับแล้วเขาก็จะมีเขาเรียกว่า คาเฟอะเออคาเฟ ขายกาแฟขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนเช้าๆครับ เปิดกี่โมงครับกาแฟ
เอาหกโมงครึ่งค่ะ
หกโมงครึ่งปิดกี่โมง
เออสักประมาณสองทุ่มจ้ะ
สองทุ่มเลยเหรอ โอเค
<chuckles>
แล้วมีอะไรขายบ้างคะ กาแฟและอะไรอีกอะ
มี มีมาม่ามีขนม
อ๋อมีจับฉลาก
ฉลากด้วย
<chuckles> จับฉลากนี่เท่าไหร่คะ
อ่าถุงละยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ ถุงละยี่สิบ แล้วก็ได้ ถ้า ถ้าจับได้ได้อะไรบ้างอะ และ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง <laughs> โอเค นี่คนเยอะงี้ทุก ทุกวันไหมคะ
เป็นบางวัน
เป็นบางวัน อันนี้ถือว่าเยอะไหม
อย่างศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์แน่นค่ะ เต็มค่ะ
อย่าง อย่างตอนเนี้ยถือว่า ถือว่าแน่นไหม
เอ่ออันนี้ยังค่ะ
อ๋อ ยังไม่แน่น โอเค มีวันที่แน่นกว่านี้ก็จะเต็มกว่านี้อีกเนาะ โอเค อ่า คือตอนนี้บังเอิญผมออกช้าหน่อยก็เลยได้เห็น ลักษณะลานที่ค่อนข้างไม่มีรถแล้วเนาะ อันนี้ดีเลยเราจะได้เห็นว่า เอ่อ ที่จริงแล้วตอนไม่มีรถ มากเนี่ย ลักษณะลานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่า เริ่มจากทางลงมานะครับ ทางขวาก็จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้จอดได้เยอะนะฮะ หลายคันซึ่งใครมาก่อนก็ได้อยู่ติดน้ำ อ่า ที่นี่เป็นอย่างนั้นไม่ได้มีเป็นล็อก ให้ จับจองนะครับ แต่ว่าจองมาได้แต่ได้มาแต่ว่าไม่รู้จะได้ที่ตรงไหน คราวนี้ มาดูฝั่ง ซ้ายของลานนะครับ ก็จะเป็นยาวไปเป็นกว้างๆ จอดรถได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ริมลำธารหมด นะครับ แล้วก็เขาจะมีส่วนที่ อ่า เดี๋ยวพาไปดู อุ๊ยยะ จุดที่ให้กางเต็นท์สำหรับ อ่า สายแคมปิ้ง ข้ามสะพานไป อันที่ อันที่เป็นเกาะนะครับ สวยนะอันนี้ มันจะมี ลำธารอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย อ่า ครับนี้ มาดูลานตอนโล่งๆนะครับ ว่า เอ่อ ที่จอดเป็นแบบไหน ยังไงนะครับ จริงถ้ามาเร็วเราก็จะได้เจอบรรยากาศนี้นะ แต่ว่าถ้ามา เย็นนะ รถจะเต็มเลย อืม นี่มีที่เล่นน้ำนะครับ เห็น สวยเชียว เออ อ่า พอรถน้อยเราก็เริ่มเห็นบริเวณที่ชัดเจนขึ้นนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอ่อ ก็จะมีศาลาอย่างนี้ไว้ให้คนกางเต็นท์หรือพักได้ อ่า เนี่ยก็จะเป็น ที่ว่างที่อยู่ริมน้ำอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เลยนี่ ก็มี ที่จริง ลานนี้ได้เปรียบตรงที่มันติดลำธารยาวมาก และลำธารสวยตลอด เส้นนะครับ คนก็เลยค่อนข้าง ฮิตอยากที่จะมาที่นี่กันเนาะ ก็ลำธารมันสวยจริงๆนะจริงๆ นี่เขา enjoy กันเล่นน้ำกันอยู่ อิจฉา หรือถนนเนี่ยก็จะมีลานเหมือนกัน ถ้าใครมาช้าก็คงได้อยู่ฝั่งนี้ ถ้าใครมาเร็ว ก็จะได้อยู่ฝั่งนี้นะครับ โอ้ สวยเชียว อืม อันนี้คือปลายสุด ของลานนะครับ โชคดีมากเลยได้ที่นี้ อ่า เดี๋ยวให้ดูลำธารโล่งๆ อ่า เห็นไหมครับ ลานก็จะ เอ๊ะ อ่า ที่จอดก็จะอยู่ติดน้ำแบบนี้นะครับ ยาวๆไปเลย อ่า และนี่ก็คือภาพรวมของ home stay นะครับ บ้านทรายงาม จังหวัด อุตรดิตถ์ครับผม สวย แล้วเจอกันทริปหน้า นอนในรถที่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าใครอยาก ดูว่าที่ไหนเป็นยังไงก็กดติดตามไปได้นะครับ ผมก็พยายามจะไป ให้ได้หลายๆที่แล้วกันนะ แล้วก็เอาภาพมาฝากให้ทุกคนได้ดูเป็นข้อมูลครับ เจอกันครับ